หลังจากปล่อยภาพฟิตติ้งนักแสดงนำละครคู่เวรนะคะ โดยมีพีชเก้าก็อตโม แต่สักพักเนี่ยก็มีการปล่อยภาพฟิตติ้งมาใหม่ค่ะ โดยครั้งนี้เนี่ยเป็นหนุ่มพลนะคะ แล้วก็สาวแพทริเซีย คือมีการเปลี่ยนพระเอกนางเอกเลยนะมาเสียบแทนค่ะ แต่ว่าด้านก็อตกับโมเนี่ยยังคงเดิม ทำเอาแฟนๆถึงกับงงค่ะ แล้วก็จะมีดราม่าเบาๆนะว่ามันเกิดอะไรขึ้น มีโอกาสเจอหนุ่มก็อตนะคะ โดยเจ้าตัวเนี่ยก็เผยว่าไม่รู้ค่ะว่าเกิดอะไรขึ้น ส่วนตัวเนี่ยไม่รู้นะ แต่มีการเรียกตัวไปฟิตติ้งรอบสอง ไม่ตกใจที่เปลี่ยนตัวค่ะ ไม่มีใครเป็นพระเอกนางเอก เพราะว่าบทเนี่ยแชร์กันหมด ยังไม่ได้เวิร์กช็อปกันนะคะ ด้านอาการของคุณพ่อเนี่ยต้องถามหน่อย เจ้าตัวบอกว่าคงที่ไม่มีอาการติดเชื้อ แล้วก็มีพยาบาลคอยดูแลอยู่ตลอดค่ะ
ผมไม่ได้รู้รายละเอียดแน่ชัดนะครับผมอาจจะต้องไปถามทางผู้ใหญ่นะฮะใช่อย่างเราเองเราเป็นนักแสดงเราก็แค่ทำหน้าที่ให้มันดีที่สุดอะไรเงี้ยครับอันนั้นอันนั้นอันนั้นไม่ได้เห็นนะแต่เห็นที่แบบว่าเขาเป็นข่าวเรื่องเปลี่ยนตัวอะไรเงี้ยครับใช่แต่แต่ไม่ได้รู้ว่ารายละเอียด
แล้วอยู่ดีงงไหมอยู่ดีต้องมาถ่าย fitting อีกรอบ
<laughs> ก็ไม่ไม่ไม่ได้งงครับผมก็ก็ผมผมไม่ได้รู้เหตุผลไงแต่เราก็ก็แค่ว่าเออเขาขอ fitting ใหม่อะไรเงี้ยเราตอนแรกเราก็นึกว่าแบบชุดอาจจะไม่สวยอะไรอย่างงี้ก็เลย fitting ใหม่ไม่ตกใจครับไม่ตกใจเขาก็บอกอยู่ว่าเออเดี๋ยวเดี๋ยวมีเปลี่ยนตัวอะไรอย่างงี้ใช่ครับ
เพราะอย่างข่าวนึงบอกว่าหลายคนมองว่าบทเรากับบทโมจะเยอะกว่าสองคนที่เป็นตัว
อ๋อ คือจริงๆอ่ะผมอะได้อ่านบทแล้ว ซึ่งจริงๆต้องบอกว่าในเรื่องอะครับทั้งสี่คนนะที่เป็นตัวหลักของเรื่องอะครับไม่ได้มีใครเป็นพระไม่มีใครเป็นพระเอกอะไรขนาดนั้นนะไม่มีใครเป็นพระเอกไม่มีใครเป็นนางเอกขนาดนั้น ซึ่งในเรื่องอะบทจะแชร์กันหมด มันจะมีความเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรเหมือนแบบไม่รู้นะเป็นแบบซีรีส์เกาหลีที่แบบทุกอย่างจะแชร์ตัวละครกันหมดอะไรเงี้ยไม่ได้แบบผมต้องคู่กับพี่โมหรือว่าคนต้องคู่กับแพทอะไรเงี้ยไม่ได้แบบขนาดนั้นทุกตัวมันจะเชื่อมกันหมดคุณพ่อครับ ก็จริงๆอย่างที่เคยให้สัมภาษณ์ไปนะครับก็ยังยังยังเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคงที่นะฮะมัน มันไม่ได้ ดีขึ้นหรือว่าแย่ลงครับด้วยสภาพร่างกายเขาก็แข็งแรงก็คือไม่ได้ติดเชื้อหรือว่าไม่ได้มีโรคแทรกซ้อนอะไรแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือยังต้องมี พยาบาลคอยดูแลอยู่
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง True Insight เอช ดี ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เอช ดี นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ